สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พบกับผม SAI THEIN เหมือนเดิมนะครับ เช่นเคยครับผม ซึ่งวันนี้ก็ จะมา ทำเป็นไอ้เพาะชำต้นกล้า กิ่ง ตุมหรือว่ากิ่งตอนของฝรั่งของเป่าซือเนาะ ซึ่งก็ได้สั่งมาจากใน Facebook ในราคา กิ่งละ 50 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางเนาะก็ จะมีให้เลือกหลายๆช่องทางอยู่แต่ว่าผมก็ดูมาแล้วหลายเจ้า หลายแฟนเพจเนาะมันก็เลย บางเจ้าก็ยังราคายังแพงอยู่เนาะอยู่บางเจ้าก็อยู่ที่ 60-70 เนาะแต่ว่า อันนี้อยู่ที่ราคา 6 กิ่ง 180 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทาง ซึ่งวันนี้ก็ เรามาทำการอนุบาลเนาะลง ถุงเพาะชำหรือว่า ลงถุงดำซึ่งก็ตอนนี้มันยัง ไม่ใช่หน้าฝนเนาะมันยังเรามาอนุบาล ลงถุงเพาะชำไว้ก่อน จากนั้นก็ ฝนลงมาเต็มที่ที่สุดดินมีความชื้นเราก็ค่อยไปปลูกกันเนาะ โอเคทีนี้เราไปดูกันว่าวิธีการ ลงหลุมของผมนั้นจะต้องทำยังไง และมีเทคนิคพิเศษอะไรบ้างเนาะโอเคครับไปดูกันครับผม โอเคครับ เมื่อเราได้กิ่ง ฝรั่งมาอย่างนี้เนาะเราก็มาทำการแกะ เชือก ไม้พังตรงนี้ออกก่อน ตรงนี้แกะออกให้หมดก่อนเนาะ โอเค เมื่อเราแกะตรงนี้เสร็จเรียบร้อย ก็แกะออกตรงนี้จากนั้นเราก็ เอาใบตรงนี้ออกสัก2 ใบ 3 ใบเนาะ เพราะว่า ใบตัวนี้ก็มันเวลาเราไปปลูกมันก็จะ ทำการ ผลิต ตรงนี้ก็จะเป็นโล่งๆใหม่แล้วก็แตกตาออกขึ้นมาใหม่ ทีนี้เราก็ลงมาใส่ลงถุงดำอย่างนี้ไปเลย ใส่ถุงดำเนาะ จากนั้นก็เราก็เอาดินใส่ เนี่ย ดินใส่อย่างนี้ ดินใส่อย่างนี้ ใส่ให้ หมดเลยจากนั้นก็เอา ดอกดินสักหน่อย นี้ทำอย่างนี้ครับท่านผู้ชม นี่แหละวิธีของผม เอาไว้ทางนี้ โอเค อย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะ เมื่อเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำอย่างนี้เรื่อย ถ้ามันไม่ตรงเราก็ไปทำปรับใหม่ อย่างนี้เนาะ โอเคอย่างนี้ นี่ก็ เป็นอัน เสร็จสิ้นเรียบร้อยเนาะ โอเคเราก็ได้ ถุงที่ผงดำเพาะชำอย่างนี้เรียบร้อย ทีนี้ เราก็มาดูกันต่อ นี่ครับผมก็เลย ที่ค้างอยู่เราก็ทำเหมือนเดิมเนาะทำเหมือนเดิม เอาออกให้หมด นี่ก็จะเป็นไอ้ กิ่งเพาะชำที่เก่าเนาะแต่ทางที่เราจะทิ้งแต่ว่าเราไม่ทิ้งเราเอา มาทำเป็นแบบว่าเรามาใช้ประโยชน์ต่อใช้ได้อีกหลายรอบเนาะ ทีนี้ก็เราก็จะเอาดินมัน เอาดินมันออก เอาดินมันเอาถุงดำมัน เราก็เกลี่ยอย่างนี้ ดีถุงดำยังเป็นอย่างนี้ ท่านผู้ชมเห็นนะเนาะ โอเค จริงๆเขาก็ทิ้งแล้วแต่ว่าเราไม่ทิ้งเราใช้ประโยชน์ต่อได้อีก ทำมาดินอย่างนี้ โอเค ทิ้งก็เสียดายเนาะ โอเคทีนี้เราทิ้งเราก็เอาดินอย่างนี้ ก็เหมือนเดิม ที่รากมันแน่นๆอย่างนี้เนาะ เหมือนรากเยอะเลยเนาะ แล้วก็มาทำกันแกะ ไอ้ส่วนที่เป็นถุงอย่างนี้ เราสามารถเอาไปเพาะชำต่อได้ไม่ว่าจะเป็น มะนาวหรือว่า เป็นใบมะกรูดอะไรพวกนี้เนาะเราก็สามารถไป ทำได้แล้วก็เหมือนเดิม ก็เสียบปักปล่อยลงไปอย่างนี้ เราก็ใส่ดินไปก่อนนิดหนึ่งก็ได้ นี่ทำกันอย่างนี้นะ ใส่ดินลงไปนิดหนึ่ง แล้วก็ใส่ดินเข้าไป เข้าไปเรื่อยๆ นี่นะ ต่อไปนี่ก็เราต้อง รอให้ฝนลงมาก่อน ตอนที่ฝนยังไม่ลงมาตอนนี้ก็เราก็ อนุบาลไปก่อน เพาะชำไว้ที่บ้าน เวลาฝนตกเราค่อยเอาไปลงดิน อย่างนี้นะ ประมาณนี้ โอเคเมื่อเราได้อย่างแบบนี้มาเรียบร้อยเนาะ เนี่ยถ้ามันไม่ตรงเราก็ ขยับให้มันตรงๆ ที่ท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย ถ้ามันไม่ตรงเราก็ขยับให้มันตรงๆอย่างนี้ โอเคทีนี้ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งต้นเนาะ โอเคครับ ทีนี้ก็เรา ได้ทำการเพาะ ต้นกล้า ฝรั่งอนุบาลลงถุงดำเรียบร้อยเนาะ ทีนี้ก็เดี๋ยวเราต้องมา หมั่น คอยดูแลใจใส่แล้วก็ รดน้ำ ทุกวันทุกวันให้มันหลินมันชุ่มให้มันมี ดินมันมีความชื้นอะไรประมาณนี้เนาะ เนี่ยครับเมื่อเรา ใส่ถุงดำเรียบร้อยก็ จะได้มาลักษณะประมาณนี้ ท่านผู้ชม จะมีอยู่6ต้นนะ มีทั้งหมดอยู่ที่6ต้น นี่นะครับ ทำไม ถึงต้องเอาไว้ตรง ในร่มเนาะก็ เพราะว่ามันกำลัง อ่อนแออยู่เพราะว่า เราเพิ่ง ลงถุงดำใหม่ๆจำเป็นต้อง ให้มันอยู่ในร่มหรือว่าที่มันมีแสลม ป้องกันกันแสงไม่ให้ แดดส่องมากเกินไปเนาะ ทีนี้เราก็จะมาทำการ ใส่น้ำให้มัน ให้ดีมันมีความชื้น ใส่อย่างนี้ทุกวันทุกวันท่านผู้ชม จนกว่ามันจะติด ดีเนาะ แต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะใส่ให้มันพอดีพอดีอย่างนี้ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็เช่นกัน ประมาณนี้ ก็เหมือนกันท่านผู้ชมทำแบบนี้ ครับ ใส่ไปให้มัน มีดินมันมีความชื้นเนาะ เนี่ย ประมาณนี้ นี่ก็เหมือนกันครับ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็เช่นกัน ประมาณนี้ ทีนี้ ถ้ามันงอหรือว่ามันไม่ตรงเราก็สามารถที่จะ มาจับ ให้มันอยู่ตรงกลางอย่างนี้ได้เนาะ หรือว่าถ้าดินมัน กระเด็นออกตามที่น้ำที่เราใส่ เราก็สามารถเอามาเติมใหม่ได้เนาะดินมัน เราก็สามารถมาเติมดินที่หลังได้ ประมาณนี้เนาะ นี่ครับท่านผู้ชมที่เห็นอย่างนี้เนาะ ก็ได้มาอยู่ที่6 ต้น ในราคาที่ 180 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทาง เดี๋ยวท่านผู้ชมสนใจก็อยากจะได้ ต้นตอนอย่างนี้ก็สามารถที่จะ เข้าไปดูที่ สวน ป้าศรี กิ่งตอนฝรั่งหงเป่าสือ พิมพ์เข้าไปใน Facebook ได้เลยนะครับ ผมก็จะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเนาะ ก็สำหรับการ อนุบาลหรือว่า เพาะต้น กิ่งตอนฝรั่งลง ถุงดำก็ประมาณนี้เนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมที่รักกันเพาะปลูก ต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่ง น้อยนา หรือ ต้น พืชอื่นๆเนาะก็ทำตามที่ผมทำนี้ก็เป็นว่า ได้ประสบความสำเร็จ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะหากท่านผู้ชม มีความชอบก็ฝากกดติดตามครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดเพื่อเป็นกำลังใจ ผมฉายเทียนและ คลิปต่อๆไปข้างหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ผมฉายเทียนขอกลับลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนพบกันในใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ